เฒ่า มื้อนี้ข้อยอยากกวน
อยากกวนอีหยัง
ข้อยว่าข้อยอยากกวนมะขาม พาข้อยเมือเอามะขามแหน่
เจ้าสิให้ข้อยพาไปแม่นบ่ ต้องมีแนวมาแลก
เจ้าสิให้ข้อยเอาหยังมาแลก
ข้อยอยากถอน เจ้าก็อยากกวน แลกกันเด้อเฒ่า
อ้าว โอเค เดี๋ยวข้อยจัดให้ ฟ้าวขึ้นเฒ่า ข้อยอยากกวนมะขามแล้ว
เดี๋ยวข้อยถอนก่อนเฒ่า ข้อยบ่มีแฮง
จ้า นี่ล่ะจ้า วิธีทำมะขามกวน ได้มาแล้วเราต้องแกะเปลือกออกก่อน
นี่แหละครับ หลังจากเฮาไปเอาบักขามมาก็มาแกะเอาแต่เนื้อมันนี่ครับ ให้มันได้เนื้อแบบนี้ครับ เนื้อบักขาม แล้วเฮาก็จะนำบักขามเนี่ยไปกวนครับ นี่แหละครับ ขั้นตอนการเฮ็ดบักขามกวน ไปครับ บ่าวโต้งจะพาไปเบิ่งขั้นตอนการกวนบักขามครับ นี่ครับ ก่อนเฮาจะได้แบบนี้ เฮาต้องเอาน้ำลงไปต้มประมาณลิตรหนึ่งเด้อครับ เฮาก็จะเอาเนื้อบักขามลงไปกวน กวนให้มันเข้ากันแบบนี้ครับ พอเข้ากันแล้วเฮาก็เอาน้ำตาลลงครับ เฮามักหวานหลายเฮาก็ใส่หลายเด้อครับ อันนี้ตามใจชอบครับ แล้วก็จะมีเกลือช้อนหนึ่งเด้อครับ เกลือนี่อย่าใส่หลายครับ ใส่ช้อนหนึ่งพอดีครับ ที่น้ำตาลนี่ไผมักหวานก็ใส่หวานครับ ผู้ใดบ่มักหวานแฮงก็ใส่ส่ำพอดีเนาะครับเนาะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ เคี่ยวไปจนกว่าบักขามกับน้ำตาลจะเข้ากันเนาะครับเนาะ พอเข้ากันแล้วเฮาก็พอครับ เป็นว่าอันเสร็จ หน้าตาน่ากินบ่ครับ นี่แหละครับ หลังจากเฮากวนแล้วเฮาก็เอามาตักใส่กล่องไว้จั่งซี้ล่ะครับ นี่คือหน้าตาหลังจากกวนแล้วเด้อครับมะขามกวน น่าทานบ่ครับ นี่นะเฮาก็เอาเก็บไว้ถ้ากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆไว้ข้าวยามเช้าครับ เข้ากันคักครับ เว้ามาแล้วอยากครับน้ำลายแตก สีสันน่ากินบ่ครับ นี่แหละครับ วิธีกวนมะขามก็ง่ายๆครับ แค่นี้ก็แล้วแล้วครับมะขามกวนน่ากินบ่ครับ